อัดคลิปก็คือแบบให้ดูหน้าสดตลอดเลยอะทุกคนอยากให้เห็นผิวหน้าจริงๆว่าเออมันดีขึ้นจริงไหมสิวขึ้นประมาณ สี่ห้า เม็ดนะคะทุกคนทุกมุมของใบหน้าเลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Malila Channel นะคะทุกคนถึงจะลงคลิปเดือนละครั้งแต่ก็อย่าสาบกันเด้อขอร้องอย่าสาบกันนะ <laughs> อยากแล้วค่ะคอนทงคอนเทนต์อะไรอยู่เออช่วงเนี้ยอยากดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกแล้วทีเนี้ยไปเลื่อน TikTok ดูแล้วไปเจอวิตามินตัวนี้ค่ะทุกคนเขาบอกว่าเป็นวิตามินผิวสวยหน้าใสนะคะทุกคนมันเป็นแบรนด์ของเซรั่มสตอร์ด้วยหนึ่งดูแบบปูพื้นมันดีอยู่แล้วแล้วเวลาออกของอย่างอื่นด้วยอ่ะมันก็จะยิ่งแบบทำให้เราน่าเชื่อถือใช่ปะเราเลยอยากลองกินงั้นก็ไปซื้อมาเลยละกันเพราะว่าพี่สาวขายก็เลยแบบลองมาเลยซองละสองร้อยเก้าสิบบาทก็คือแอบเปิดไปแล้วด้วยเห็นเขาทำรีวงรีวิวกันนะแบบหน้าดีขึ้นเลยเจ็ดวันสิวหายสิวแห้งสิวยุบใดๆต่างๆก็อยากรู้ว่ามันเห็นผลดีจริงไหมอยากให้ทุกคนได้เห็นได้ลองด้วยทุกคนจะได้แบบรู้ว่าโอ้อันเนี้ยมันดีจริงเปล่าหรือว่าจกตายไงก็เลยแบบซื้อมาเลยนะคะทุกคนแล้วกะทำคลิปเลยกินน้อง bubbleblink นะคะภายในเจ็ดวันนะคะทุกคนจะดูว่าการเปลี่ยนแปลงของเราอ่ะมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างข้างในน้องเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นเม็ด softgel กลมๆนะคะทุกคนก็คือน่ากินมากดูดิไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่เป็นคนเคยกินสารอาหาร softgel แล้วแบบรู้สึกเออมันเห็นผลไวว่าทางเราก็ได้ไปศึกษามาแล้วนะคะว่าเออน้องตัวเนี้ยเขามีส่วนผสมอะไรยังไงแล้วก็แบบเออเขาเป็นสารอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็เคลมมาว่ามันเป็นสาร antioxidant ก็คือแบบว่าเออเป็นสารต้านอนุมูลอิสระโดยตรงเลยนะคะทุกคนซึ่งเพื่อเป็นแนวทางความรู้ให้แก่ทุกคนนะคะทางเราก็ไปหาข้อมูลมาเลยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยสารอนุมูลอิสระเนี่ยเราได้ยินบ่อยมากเลยนะคะหรือว่าจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยได้ยินบ่อยมากแต่จริงๆเราไม่รู้เลยว่าคืออะไรนี่ก็เลยไปหาความรู้มานะคะโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็คือสารที่แบบไม่ดีต่อร่างกายนะคะทุกคนมันจะทำให้ร่างกายเสียสมดุลภาพนะคะอย่างเช่นแบบทำให้แก่เร็วทำให้สุขภาพไม่ดีทำให้เป็นโรคนู่นโรคนี่นะคะทุกคนซึ่งไอสารพวกเนี้ยมันเกิดได้จากการที่เรานอนดึกไม่ดูแลตัวเองนะคะหรือว่าจะเป็นการที่แบบรับสารพิษพวกควันบุหรี่อะไร
Smoke weed every day.
ประมาณนี้นะคะทุกคนคือทำอะไรที่มันไม่ดีไม่พอดีต่อร่างกายนะคะทุกคนมันก็จะเกิดสารอนุมูลอิสระนี้ขึ้นมานะคะเราเลยจำเป็นจะต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะทุกคนช่วยป้องกันก่อนที่เซลล์จะถูกทำลายนะคะแต่มันก็ช่วยอย่างอื่นด้วยนะเพราะว่าแบบข้างหลังอะที่อ่านก็เห็นมันมีวิตามินซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีกลูตาไทโอนด้วยต่างๆก็คือเออส่วนผสมเขาก็ดูโอเคอยู่นะก็เลยแบบอยากลองกินทุกคน
ซึ่งทริคการทานของเรานะคะ ก็จะอ้างอิงตามเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ เขาบอกว่าให้ตื่นมาทานตอนเช้าตอนที่ท้องยังว่างอยู่นะคะ จะเป็นช่วงที่ร่างกายดูดซึมวิตามินได้ดีที่สุดนะคะ ทุกคนนี่เลยเราก็ตื่นเช้ามานั่งอัดคลิปเลยนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปลองทานวิตามินแก้มใส bubbleblink นะคะ ทุกคนเราจะให้ทุกคนมาดูหน้าสดของเราก่อนว่าตอนนี้หน้าเรามีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ทุกคนนี่เลยเราก็จะให้ดูผิวหน้าว่าตอนนี้นะคะ ผิวหน้าของเราก็ออกเป็นแนวแพ้ง่ายนิดนึงนะอะถ้าทุกคนดูใกล้ๆอ่ะก็คือแบบตรงเนี้ยจะเป็นแบบว่าผิวไม่ค่อยเรียบเนียนนะคะ ทุกคนจะมีรูขุมขนตรงนี้แล้วก็มีสิวตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนตรงหน้าผากอ่ะก็คือแบบเออเป็นตุ่มๆแล้วก็ตรงนี้เป็นเม็ดสิวนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นรอยสิว แล้วก็มีเหมือนสิวกำลังจะขึ้นเป็นผดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีสิวเม็ดหนึ่งด้วย นี่เลยอันนี้คือผิวหน้าก่อนทานของเรานะคะ ทุกคนให้ดูแบบหน้าสดเลย เพราะว่าทางเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะเห็นผลจริงไหมนะคะ ทุกคน
วันแรกของเรานะคะ ตอนเวลาประมาณตีห้าห้าสิบเอ็ดนะคะ ทุกคนคือตื่นเช้ามากนี่เลยนะคะ ทานสองเม็ดตามที่เขาบอกเลยนะคะ หลังซองนะคะ วันละหนึ่งครั้งสองเม็ดนะคะ ทุกคน วันที่สองนะคะ ทุกคนนี่เลย เวลาเดิมตีห้าห้าสิบสามนะคะ ทุกคนวันที่สามแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยตีห้าห้าสิบสอง
วันนี้เราก็จะมากินวันที่สี่กันแล้วนะคะ ทุกคน แต่ก่อนอื่นจะบอกก่อนว่ารู้สึกว่าที่กินมาสามวันเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าสิวมันแห้งไวแล้วก็กดง่ายนะคะ ทุกคน ตอนนี้เรากดสิวเม็ดนี้ออกไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ยังไม่ได้กดนะคะ ทุกคน แต่ว่าคือมันแห้งแล้วว่าปกติอ่ะเป็นสิวแบบนี้ใช่ปะตอนแรกมันเป็นเหมือนจะเป็นสิวอักเสบอะทุกคน แล้วคือเวลาแบบไปยุ่งใช่ปะมันก็จะแบบแห้งช้ามากแบบกดออกยากมากอะไรแบบเนี้ย เออ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบคือรู้สึกสิวมันแห้งไวแล้วก็กดง่ายแบบไม่เจ็บนะคะ ทุกคนนี่เลย ตรงนี้ก็แบบเออเหลือแต่รอยแล้ว วันนี้เราก็จะมากินอีกสองเม็ดนะคะ วันที่สี่
วันนี้ก็วันที่ห้าแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เวลาตีห้าห้าสิบสี่เหมือนเดิมนะคะ นี่เลยสองเม็ดนะคะทุกคนเว้ย
ทุกคนคะวันนี้วันที่หกแล้วนะคะ ที่จะกินนะคะ ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูผิวหน้าก่อนก็คือนี่เลยสิวขึ้นประมาณ สี่ห้า เม็ดนะคะ ทุกคนนี่เลย คือแบบว่าทุกมุมของใบหน้าเลยอะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าใกล้เมนมาด้วยก็คือน่าจะเป็นช่วงฮอร์โมนด้วยนะคะ ทุกคนแต่ปกติอะคือเวลาเราเมนมาเม็ดเม็ดสิวอะจะขึ้นแค่ประมาณแบบเม็ดเดียวอย่างมากก็สองเม็ดนะคะ ทุกคนแต่ว่าอันนี้คือขึ้นเยอะมากประมาณห้าเม็ดนะคะ ทุกคนมันอาจจะแบบขับผิวหรือว่ายังไงเรามาดูกันนะคะ วันนี้ก็จะกินวันที่หกแล้วนะคะ ทุกคน
อัดคลิปก็คือแบบให้ดูหน้าสดตลอดเลยอะทุกคนคือแบบไม่ได้แต่งหน้าเลยอะเพราะว่าแบบอยากให้เห็นผิวหน้าจริงๆว่าเออมันดีขึ้นจริงไหมทุกคนคะวันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะก็อยากจะมาอัปเดตผิวหน้าก่อนก็คือเมื่อวานเนี้ยมันจะมีสิวตรงนี้เห็นป่ะทุกคนมันจะมีรอยแดงๆอยู่นิดนึงมันจะเป็นเหมือนสิวสิวอักเสบนะคะทุกคนเมื่อวานเนี้ยน้องแห้งไปเองเลยอะคือแบบแห้งแล้วมันก็หลุดออกมาเองเลยนะคะทุกคนตอนนี้ก็เหลือแต่รอยแล้วนะตรงเนี้ยขึ้นใหม่ เป็นสิวอักเสบเม็ดเล็กขึ้นใหม่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นเม็ดใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะมากินวันนี้นะคะทุกคนสองเม็ดวันที่เจ็ดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสรุปกันว่าเป็นยังไง มาแล้วค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปนะคะว่าน้อง bubbleblink นะคะทุกคนมันดีจริงไหมนะคะทุกคนหลังจากที่กินมา เจ็ดแปด วันรู้สึกจะเกินเจ็ดวันด้วยน่าจะกินประมาณ เจ็ดแปด วันนะคะทุกคนก็คือรู้สึกส่วนตัวนะคะก็มันจะช่วยปัญหาเรื่องสิวได้ดีนะคะทุกคนส่วนตัวตอนแรกที่แบบเออสิวขึ้นตรงนี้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 ตรงจมูกแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะก็คือแบบว่าเนี่ยรอยสิวก็คือหายสิวที่แบบขึ้นมาใหม่แล้วแบบหลุดออกไปอ่ะคือมันหายไวมากอ่ะทุกคนภายในเวลาแค่แบบหนึ่งอาทิตย์อะ get ป่ะแต่ก็มันก็จะมีบางเม็ดที่แบบอักเสบก็คือตรงเนี้ยมันจะหายช้าหน่อยอาจจะต้องใช้เวลานะคะทุกคนส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเนี้ยจะช่วยเรื่องสิวได้ดีแต่ถ้าเรื่องความขาวเนี่ยยังไม่ขนาดนั้นนะคะทุกคนภายในเวลาเจ็ดวันที่เรากินมาก็คือความขาวยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ช่วยเรื่องความใสอยู่นะคะทุกคนเวลาบางทีแบบเอ้ยเราหน้าสดแล้วเราส่องกระจกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออหน้ามันใสมันมีความแบบเงาเงาขึ้นมาทุกคนเหมือนผิวแบบเออสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกแปลกใจเพราะว่าเวลามันแค่เจ็ดวันเองนะทุกคนถ้าแบบพูดถึงอ่ะการที่จะทดลองอะไรอย่างหนึ่งอ่ะคือมันใช้เวลาแบบใช้เวลาแบบนานมากๆเลยนะแต่อันนี้ก็คือแค่เจ็ดวันแต่รู้สึกเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็โอเคนะคะทุกคนสำหรับน้อง bubbleblink นะคะใครที่แบบเออสนใจที่จะลองกินตัวนี้อยู่ก็ลองดูนะคะเพราะว่าสภาพผิวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคนเวลาที่แบบทุกคนจะเลือกซื้ออะไรก็ต้องเสพเยอะๆนะคะทุกคน
แบบหน้าสวยๆหน่อยนะคะทุกคนหลังจากที่หน้าสดมาหลายวันนะคะแบบใช่คนเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าคนเดียวกันนะคะทุกคน <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับช่อง Malila Channel ด้วยนะคะเราจะได้มาทำอะไรแบบนี้กันอีกใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะคะหรือว่าอยากให้ลองกินหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรใดๆต่างๆสามารถแนะนำได้เลยนะคะหรือว่ารอติดตามนู่นนั่นนี่ก็สามารถเข้าไปดูใน ไอ จี เราได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เลยนะคะข้างใต้คลิปไม่ก็แบบตรงนี้ตรงนี้นะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะเจอกันนะคะคลิปหน้าบ๊ายบาย